สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะดูความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไง แล้วค่อยมาดูแนวโน้มว่าแล้วต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description นะ โอเค ความสัมพันธ์ในตอนนี้ เดี๋ยว ขออีกไพ่ Oracle อีก2ใบ คุณกับเขาอ่ะมีอะไรที่คล้ายกัน เหมือนเป็น จะเรียกว่า twin flame ก็ได้นะ มีความคล้ายหรือเป็นกระจกที่ส่องกันอะ เวลาคุณทำอะไร หรือเขาทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ นึกถึงกันและกัน สมมุติเขาทำอะไรบางอย่าง คุณจะรู้สึกว่า มันจะมีอะไรมาสะกิดใจคุณว่า เฮ้ย มันเหมือนกับที่คุณเคยทำอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะเป็นนิสัยอะไรบางอย่างที่แบบไม่ดีก็ได้นะ เช่น เขาอาจจะทำนิสัยอะไรที่ไม่น่ารัก แล้วคุณก็แบบหงุดหงิดใส่เขา แต่พอมานึกดูอีกทีก็คือ อ้าว ฉันก็เคยทำแบบนี้นี่หว่า จริงๆฉันก็เคยทำ คือถ้ามองในมุมกลับกันก็คือ ใจเขาใจเราอะไรอย่างเงี้ย แบบ อ้าว แล้วเวลาที่เราทำ เขาก็คงจะรู้สึกแบบนี้เหมือนกันเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พฤติกรรมหรือการกระทำอะไรบางอย่างของคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนแบบ มันสะท้อนกันและกัน แล้วก็มีความรู้สึกที่คล้ายๆกัน มีความเท่าเทียมซึ่งกันและกัน คุณกับเขา อะเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ เคยเลิกลาเคยห่างกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ คือมันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งคบหรือเพิ่งรู้จักหรือเพิ่งเริ่มต้นน่ะ แต่มันเคย มีความสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะเคยคุยกันมาก่อน แล้วก็หยุดไป ห่างหายไป แล้วกลับมาคุยกันใหม่ แต่ณตอนนี้เวลาเนี้ยดูแบบมีความจริงจัง บางคนก็คือคบหากันแล้วอ่ะ มีคอมมิตเมนต์กันแล้วนะคะ มีความชัดเจนกันแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่ระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เพิ่งคบหากัน1เดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะ เพราะเท่าที่ดูอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันค่อนข้างเยอะมีความทรงจำร่วมกันแล้วก็มีความแบบว่า มีระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน เป็นหลักปีขึ้นไปอ่ะ นะคะ โอเคทีนี้ขอดู แนวโน้ม ก่อนจะไปแนวโน้มเดี๋ยวขอดูก่อนว่า เขาคนนี้ คิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้ เขาก็ชอบคุณมากนะ ชอบคุณมากๆแล้วก็ยังมีความรู้สึก ว่าอยากมีคุณในอนาคต เขานึกถึงอนาคตที่ร่วมกันกับคุณและปัจจุบัน วันนี้โอเคเขาอาจจะยังแบบคาดเดาอนาคตไม่ได้ยังให้ ยังไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนอะแต่ถามว่าอยากมีคุณอยู่ในนั้นไหม อยากมีคุณร่วมในอนาคตของเขาไหมอยากมี เขายังคิดว่าในปีหน้าใน2ปีข้างหน้า คุณกับเขาจะยังอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าชัวร์แบบ 100% ไหมเขาก็ไม่ได้ชัวร์หรอกแค่มันเป็นความตั้งใจเป็นความอยากเป็นความคิดเพราะว่าเอาพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือเขายังไม่มีความคิดที่จะเลิกลากับคุณอะ ไม่ได้มีความคิดที่จะถอดใจไม่ได้มีความคิดที่จะเลิกลายังคิดที่จะไปต่อกับคุณเรื่อยๆ นะคะยังไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเลิกตอนไหนเพราะไม่ได้มีความคิดที่จะเลิก แต่จะถามว่าแล้วมั่นคงขนาดไหนจริงจังขนาดไหน คือมั่นใจหรือยังว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นสามีหรือเป็นภรรยาในอนาคตของเขาเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกของเขา เขาก็ตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าเขาก็มองโลกในแง่ความเป็นจริงเนาะว่า ระหว่างทางอะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้ามันดีไปเรื่อยๆแบบเนี้ยถ้ามันยังเป็นอย่างทุกวันเนี้ย เขาก็ไม่ได้คิดที่จะเลิกลาไม่ได้คิดที่จะหาใหม่ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนใจอะไรจากคุณ มันก็ขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาที่ผ่านไปแล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่มันจะมีปัญหาอื่นเข้ามาไหมหรือว่าการกระทำของคุณการกระทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความรู้สึกที่เขามีกับคุณก่อนนะ ทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต่อจากนี้จะเป็นยังไง เมื่อกี้มันอย่างนี้หรืออย่างนี้ อย่างนี้ล่ะเนาะ น่าจะอย่างนี้ล่ะเนาะ ไม่รู้อะเมื่อกี้ผู้อ่านหยิบมาแล้วมันเป็นแบบไหนวะ <laughs> อ่ะโอเค ถือว่าหงายแบบนี้ก็แบบนี้แล้วกัน คือจำไม่ได้ไม่ทันมอง แต่ว่า โอเค ก็คิดว่าไพ่ก็คงอยากจะออกมาแบบนี้เนาะ <laughs> The Sun นะคะ คือไม่แน่ใจว่าเป็น The Sun กลับหัวหรือว่า The Sun หงาย โอเค ไพ่คงอยากออกมาแบบนี้แหละ Heart with a Key ซะด้วย โอ้โห อ่ะ <laughs> โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต่อจากนี้นะคะ แยกกันยาก บอกเลยว่าคุณกับเขาว่าแยกกันยาก เพราะว่าคุณคือคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ คุณกับเขาเป็นคู่ของคู่กันและกันนะคะ เนี่ย หัวใจ กับกุญแจ ที่มันไขกันได้พอดี แล้วก็มีไพ่โซเมตออกมา เพราะฉะนั้นคุณคือคู่กัน และการที่คุณกับเขามาเจอกัน มันก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คุณกับเขาต้องอยู่ด้วยกัน ต้องเจอกัน ต้องได้ใช้ชีวิตร่วมกัน อย่างน้อยๆก็ในสักระยะเวลาหนึ่งที่ค่อนข้างยาวอ่ะ ไม่ใช่แค่ผ่านมาแล้วผ่านไป อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ เขาอาจจะมาแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย คือเขาก็จะยังอยู่อย่างนี้แหละ เขาก็จะยังอยู่ในชีวิตของคุณแหละ ยังไม่หายไปไหนหรอกนะคะ แล้วก็ในอนาคตอ่ะ ไอ้อะไรที่มัน ความรู้สึกที่มันยังไม่ลงตัว หรือมีความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจอะไรต่างๆ มันจะ ค่อยๆจางหายไป มันจะดีขึ้นน่ะ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา ถ้าสมมุติมีอะไรที่มันยังขัดกันอยู่ หรือว่ามันยังมีอะไรไม่เข้าใจกันน่ะ เดี๋ยวมันจะแก้ไข มันจะคุยกันได้ มันจะปรับกันได้ แล้วมันจะไปต่อกันได้นะคะ เราไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆในชีวิต คุณกับเขาอ่ะจะยังอยู่ด้วยกัน จะยังไม่ปล่อยมือกัน จะยังดูแลกันและกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ เป็นการสัมพันธ์ที่ ความสัมพันธ์ที่ต้องบอกอย่างนี้นะว่ามันค่อนข้างนาน ค่อนข้างช้า มันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไพ่เหรียญมันออกมาเยอะเลยอะ ซึ่งเรามองว่ามันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไปทีละนิด ทีละนิด มันอาจจะ ทำให้คุณหงุดหงิดได้สำหรับคนที่ใจร้อน ถ้าคุณใจร้อนคุณอาจจะมีความหงุดหงิด อาจจะมีความแบบงอแงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเวลามันผ่านไปนะ เดี๋ยวคุณก็ เข้าใจสถานการณ์ แล้วคุณก็จะแบบ ปล่อยวางอะปล่อยวางแล้วเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้น คือไม่ซีเรียสแล้วรู้แหละว่าไอ้ที่มันนานมันไม่มีอะไรหรอก มันก็จะยังอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ แต่ ปลายทางมันดี ปลายทางมันคือความสุขความสมหวัง เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสสูงที่คุณกับเขาจะได้ลงเอยลงตัวกัน จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ อ่ะโอเค จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ